เคยอยู่ในที่ที่อึดอัดแล้วอยากจะขับรถหนีไปไกลๆเลยไหม แบบที่ไปที่ไหนก็ได้ ขอแค่มันไกลจากที่นี่ เราไม่รู้ว่าเรากำลังตามหาอิสระ หรือเพียงแค่อยากหนีจากกรอบเดิมๆ ภูเขาอีโต้เป็นภูเขาที่เราเคยเห็นตั้งแต่เด็กๆ จากที่ไกลๆ แต่ไม่เคยได้มาสัมผัสยังที่นี่สักที ปราจีนบุรีสถานที่ตั้งของอุทยานเขาอีโต้ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านของอ้อม ใช้เวลาขับรถเพียงแค่หนึ่งชั่วโมง จุดแรกที่เข้ามาคือจุดชมวิวผาหินซ้อน เป็นจุดชมวิวที่เราสามารถมองเห็นเมืองปราจีนบุรีได้เกือบทั้งจังหวัดเลย ที่นี่เหมาะกับคนที่อยากหนีความวุ่นวายจากอะไรสักอย่าง เพื่อมาฟังเสียงของตัวเองและเสียงของป่า เหมือนกับอ้อมที่กำลังเดินทางตามหาอิสระ แบบไม่มีจุดหมายและไร้ทิศทาง ที่นี่ค่อนข้างเงียบ จนบางครั้งก็รู้สึกเกิดความกลัวเข้ามาในหัว กับสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคย และไร้ซึ่งผู้คน มีเพียงเสียงลมใบไม้และสัตว์ป่า แต่นั่นก็ทำให้เราได้ยินเสียงของตัวเองชัดเจนมากขึ้น เขามีทางให้ขึ้น มีเป็นเหมือนหอ เขาเรียกว่าอะไร จุดชมวิวเออ เขามีให้ขึ้นไปชมวิวด้านบนด้วยนะ จากเดิมที่เราเคยได้ยินเพียงเสียงคาดหวังของบุคคลรอบข้าง ที่มาตีกรอบให้เราเป็นไปตามค่านิยมของสังคม จนหลงลืมความต้องการของตัวเองไปชั่วขณะ หรือบางครั้งก็ชั่วชีวิต ยอดเขาอีโต้ จากจุดนี้ความสูง สามร้อยสามสิบเอ็ด เมตร จากระดับน้ำทะเล เป็นความสูงที่ไม่ได้ทำให้ถึงกับเหนื่อยหอบ แต่ก็มากพอที่จะได้เห็นมุมที่แตกต่าง กลางป่าแบบนี้ยังคงมีพุทธอุทยานโลก สถานที่ที่มีพระพุทธรูปปางนาคปก ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พระพุทธราวดีศรีปราจีนสิรินธรโลกนาถ หลายครั้งที่เราเกิดสงสัย ว่าเวลาที่เรากราบไหว้พระพุทธรูปนั้น เราจะต้องขอพรอะไรกันแน่ ระหว่างอยากให้ชีวิตข้างหน้านั้นดีขึ้น หรือเพียงแค่อยากให้วันข้างหน้าเราลืมเหตุการณ์ที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ก็คงจะขอเพียงแค่ การได้ใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง กำลังจะเดินลงไปน้ำตกไทรทอง มันจะอยู่ข้างล่าง ต้องเดินลงไปจากตรงอุทยานสองประมาณสองร้อยเมตร คือพื้นที่ตรงนี้นี่มันเป็นเนินที่แบบเรามองเห็นข้างหลังอะ มองเห็นเมืองปราจีนเลยนะ รู้สึกว่าภูเขาลูกนี้คือเห็นเมืองปราจีนเกือบจะทุกมุมเลยอะ บรรยากาศแบบสำหรับวันนี้มันไม่ร้อนนะ แล้วมันก็มีลมพัดเรื่อยๆเลย ใกล้จะถึงละ ได้ยินแบบเสียงลำธารข้างล่างแล้วอะ แต่ไม่รู้ว่าน้ำตกแบบจะเป็นประมาณไหน เพราะเราก็ไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาล่ะ เหมือนเดิม จริงๆมารู้แค่ว่ามีจุดชมวิว ผาหินซ้อน ก็จะมาที่นั่นที่เดียว แต่ว่าก่อนทางขึ้นน่ะ พี่ๆเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามันมีหลายหลายจุดให้ท่องเที่ยวในเขาอีโต้เนี่ย ในอุทยานเขาอีโต้ มีให้กางเต็นท์ด้วย ก็เลยเขาก็ให้โบรชัวร์มา เพราะว่าเราเรามาครั้งแรกเนาะ แต่ว่าโบรชัวร์เนี่ย จริงๆก็พี่เขาก็ปริ้นสีแหละ แต่สีมันซีดไปหน่อยนึง ก็แต่ว่าขับขับเข้ามาแล้วไม่ยาก อืม มีป้ายบอกตลอดทาง เดินทางง่ายแล้วเป็นเขาอุทยานภูเขาที่เข้ามาแล้วรถอะเราสามารถขับเข้าถึงจุดท่องเที่ยวได้ทุกจุดเลย ถึงแล้ว อ๋อ มันเป็นเหมือนลำธารซะมากกว่า น้ำตกต้องไปเล่นข้างล่างอะ ไปดูตรงเขาอีโต้ น้ำตกข้างล่าง จริงๆแล้วเหมือนมันจะมีช่วงที่น้ำเยอะกว่านี้หรือเปล่านะ เพราะว่า เห็น มีรอยน้ำอ่ะมันเปียก เยอะกว่า ที่ไหลอยู่ตอนเนี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่มีน้ำเยอะๆก็อาจจะมาเล่นได้ เย็นๆ น่าจะเหมาะกับ มานั่งปิกนิกมากกว่า เพราะว่ามันไม่ค่อยมีน้ำให้เล่นเท่าไหร่อ่ะ ดูจาก รอยน้ำด้านบน แต่ด้านล่างอ่ะมันจะมีเป็น แอ่ง ซึ่งน้ำไม่ลึกเลย น่าจะแบบ มาปิกนิกมาอะไรได้ ค่อนข้างเงียบนะที่นี่ จุดตรงนี้เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของเขาอีโต้ เป็นจุดกางเต็นท์สำหรับคนที่ชอบการออกมานอนข้างนอก ออกมาฟังเสียงธรรมชาติในยามค่ำคืน แต่สำหรับตัวอ้อมเอง การออกมานอนข้างนอกคนเดียวกลางป่าแบบนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ยังขาดความกล้าอยู่มากๆ และใกล้ๆกันก็ยังคงมีน้ำตกเขาอีโต้ ให้ได้มาเยี่ยมชมธรรมชาติ และได้มาเล่นน้ำกลางป่า สำหรับวันนี้ก็คงหมดเวลาสำหรับการตามหาอิสระ กลับไปอยู่ในกรอบที่ยังคงมีอยู่ เราเจอกันใหม่ ในทริปหน้า และหวังว่าเวลาตามหาอิสระจะมากกว่านี้ หรือ ไม่มีที่สิ้นสุด